สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันอีกแล้วครับที่วัดปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายครับ มื้อนี้ปู่สิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี กับเขามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็รับทรัพย์แล้วเนาะครับมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะสามสิบเนาะ อื่นวันที่หนึ่งวันที่สองก็รับทรัพย์ครับ
นี่ออกเลยเลย
เอาเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องครับ เขามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นมัสการครับปู่
กราบนมัสการ
ตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปู
โค้งสุดท้ายเด้
เพราะว่าเมื่อนั่นเนาะค่ะยังเป็นปริศนาอยู่ไหมค่ะปูมันยังบ่ชัดเจนค่ะ
ยังคาใจอยู่ติ
มันคาใจมันยังติดใจอยู่ตรงที่เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบแปดเด้อเนาะค่ะปู
อยู่ที่ยี่สิบแปดเด้อติ
ค่ะ หรือเพิ่นให้สองแปดหรือว่าวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นสิมาย้ำที่เว้ากันเนาะค่ะปู
อ่า อ่าเป็นสองลักษณะเนาะเป็น
ค่ะ
คล้ายๆฟังเบิ่งก็คือสองอย่างสองแนว
ค่ะ เอฟ ซี ก็ว่าอย่าลืมไปตามปู่ธุดงค์เมืองเลยเด้อเนาะค่ะ ก็เลยได้มาตาม ความฝันปู่เนาะค่ะว่าเพิ่นจะมาต่อเนื่องบ่หรือว่าเพิ่น
อ่า ยังไงสิ
ให้ตัวเลขตัวนั้นเลยจังซี่นะคะปู่
อ่า มาฝันอยู่คือวันผ่านมาฝันอยู่เลยวันผ่าน
ฝันขึ้นวันพระ
เนี่ยคือวันผ่านวันที่ยี่สิบเจ็ดล่ะ ยี่สิบเจ็ด วันพระ เป็นแปดคำเนาะ ฝันวันนั้น เพิ่นยิ่งอยู่ทั้งบ้านว่าเพิ่นยิ่ง เพิ่น ใส่ใส่สอยไหม สามเส้นไหมเส้นใหญ่ใหญ่เปๆ อ้าวนั่น ได้ทวงเพิ่นเนาะคือใส่สอยหลายเส้นแท้มัน
ปู่ฝันเห็นผู้หญิง
อ่าผู้หญิง
ใส่สร้อยสามเส้น
สายสอยสามเส้น ได้ถามเพิ่นเอาคือ ได้ใส่หลายเส้นแท้เอามา
เพราะ ปกติเฮาก็ใส่แค่เส้นเดียวเนาะค่ะ
อ่าอันนี้แค่สามเส้นในข้อเป็นเปเย่ไปสิว่านั่น เลี้ยงกันอยู่บัดนี้
ค่ะ
อ่าเลี้ยงเอาเบรกสั้นซะเนาะ
ปู่ได้ถามเพิ่น
เอาเลยถามมันคือใส่ใส่หลายแท้ ก็สินั่น แบบว่ามั่งคั่งอ่ะนะแบบว่านั่นขึ้น ยังไงเฮือนใส่ เส้นเป๊ไม่เป๊บัดนี้
ค่ะ
ใส่มาหลายเส้นแท้ มาอวดมาหยังบ่ ประมาณส่งนี่ละ
ต้องมังมีบ่ปู่
อ่าส่งมังมีแล้ว ก็ใส่มาหลายแท้ถามเขาเจ้าก็ถามเพิ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ปากไหมเพิ่นบ่ปาก
ถามเพิ่นก็บ่ปากเลยค่ะ
ถามเพิ่นก็บ่ปากไหมบ่บอกหยังเลย สลืมสลือฮะยังมีตัวเลขไหลมาเหรอ สามหกหนึ่งเหรอเอาแมันนี่หยัง <laughs> เออไหลมาผ่านหนาเขาแวบๆเนี่ย
นี่ตัวเลขไหลมาอีกเจ้ปู
โอ้เป็นเลขอะไร
เออเลขไหลมาผ่านหนาแวบๆสามหกหนึ่ง
ในฝันมันนะปู
ในฝันในฝันนั่น เอา เป็นนี่หยังเหรอ
ไม่ก็ดีตัวปูที่มีเลขลอยมาเนาะปูเนาะคือคักแต่ว่าป้าด
เออผมเป็นทรงนี้คือบ่คือเก่าหั่นนะ <laughs> มาฝันไปนาเออคือฝันไปนาซักไส้สนอก
มันคือว่ามันตัวเก่าที่ปู โอ้ความหมายของปูนะ
เออความหมายหั่นน่ะมันคือบ่อยู่คือเก่าคือตัว ตองวดสนอก
มันคือมีตัวเลขเพิ่มที่ปู
อ่า พอดีมาฝันเห็นคนตายคนญาติคนตายเพราะนั่น ขี่จักรยานมา เออ มันขึ้นวันผ่านละโอ้หลังวันผ่านขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดที่ว่านล่ะ
ค่ะ
คนตาย คนตายสองคนสิไปน้ำเพิ่นมันสิไปน้ำเพิ่น
ปูสิไปน้ำเพิ่น
เออสิไปน้ำเพิ่นมันขับรถไปได้ ขึ้นไปไปนั่งอยังไทยรถที่ใครไว้แตกนี่ละ นั่งอยังไทยเพิ่นกับหมู่อีกผู้หนึ่ง แต่ว่าเป็นคนตายผู้ขับ
คนที่ตายไปแล้วเป็นผู้ครับ
อ่าตายไปแล้วผู้ขับ ก็ถามเอาสิไปไสเพิ่นน่ะ เพิ่นไปเรื่อยๆเพิ่นบ่นั่นบ่จอดนะ อันนี้ก็หยุดอยู่ทางไทยก็คือโดดลงบ่นั่น แล้วผู้เมียก่อน
แบบนี้ ปูตีว่าจังไดครับผม
มันขี่ตอนแรกขี่จักรยานมาไปเบิ่งกันน้ำต่ำตำหน้าฝันจักรยานเป็นสองศูนย์มัน
จักรยานมันเป็นสองศูนย์ตี
อ่าอ่าสองศูนย์ ได้เพิ่มอ่ะหนึ่ง สามหกหนึ่งกับสองศูนย์นั่นแหละ สองตัวเท่านั้นล่ะ
จะเพิ่มสามหกหนึ่งกับสองศูนย์สิปู
อ่าเพิ่ม เพราะว่าฝันในคนตายสองขึ้นยันมีศูนย์น่ะนะ คือยังกัน <coughs> ตามที่ลัทธิเนาะไอ้ฝันในคนตายที่มันมาศูนย์เนี่ยนะ
ค่ะ เพราะว่าคนตายไปแล้วมันก็ต้อง
เป็นศูนย์อ่า
เป็นศูนย์
ฝันโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้าย
กับ
มันแต่ก็ตัวมากนี่มากสองแปดพุ่นล่ะมากสองแปด
กับปูมัก
อืมเป็น
เออ
สองแปด
ตัวมากตี
แต่ที่แรกพุ่นล่ะ
แต่ฝันตองวดผลเนาะค่ะ
ตั้งแต่ฝันตองวดพุ่นแล้ววันที่ยี่แปดเด้อพุ่นล่ะ
เพิ่น เพิ่นว่ายี่สิบแปดเด้อ
อ่าวันที่ยี่แปดเนาะยี่แปดวันที่ยี่แปด ต่อไปนิสลานะ
ค่ะ
นี่เป็นสองเก่าขึ้นอยู่บ่
แต่พ่อพ่อพ่อหอดวันที่ยี่สิบแปดอีหลีน่ะปู่กับฝันเห็นคนตาย
เออเป็นคนตาย
แต่ว่าที่ฝันเลขไหลมาน่ะฝันขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
เออยี่สิบเจ็ดอืม
ที่สามหกหนึ่ง
คัน
อ่าสามหกหนึ่งนี่
นี่ติปู
คันว่าแม่นยี่สิบแปดคันแม่นยี่สิบแปดก็พ่อสิได้มั่นใจอยู่เนาะค่ะปู่ว่าเพิ่นนัดของเพิ่นว่ายี่สิบแปดเด้อ
ไหลมา อ่าพ่อได้มั่นใจอ่า แม่นอ่า
เพิ่นมาบอกก่อนจังใดเนาะค่ะ
แม่นอยู่ดอก
ปู่เป็นเป็นผู้ยิ่งมา
เป็นผู้หญิง
ใส่แต่ว่าใส่สอยมาสามเส้น
ใส่สอยสามเส้น
โอ้ย
เส้นเปียๆใหญ่ๆ
นั่นถือว่าเป็นสามศูนย์บ่ปูซอยสามเซน ซอยกลมๆ
กลมๆดิ
มัน
ในท่วงเพิ่นเอาคือใส่มาหลายแท้ เพราะมาอ้างเฮาบ่ไข่ทำนองนี่แหละ
จ้ะใส่มาอวดมาอ้างบ่ค่ะแม่นบ้านเฮาเนาะค่ะปู่
เออไม้อวดแม่นะอ่า เส้นใหญ่ไหมเส้นใหญ่ๆเปียๆสามเส้นเล็ดนั่นเอา ก็ใส่มาหลายแท้บ่ย่านคนรักคนนั่นป่นบ่ สิถามเพิ่นประมาณนี้แหละเพิ่นว่าปากเพิ่นบ่เว้านำเฮาบัดนี้
ค่ะ เพิ่นบ่เว้า
เพิ่นบ่เว้าแต่ใส่มา ท่วงอยู่โอ้ เส้นใหญ่ทั้งเส้นใหญ่เนาะมันเป๋เนาะเส้นเป๋
ค่ะ
สามเส้น
ปู่ถามเพิ่นก็บ่เว้า
เพิ่นบ่เว้านำเพิ่นบ่ปากนำเลย
แต่ว่าแป๊บหนึงตอนตอนจังหวะเลขไหลมาน่ะเพิ่นยังอยู่อยู่บ่ค่ะ
อ่า เพิ่นอยู่อยู่เพิ่นอยู่อยู่ เพิ่นอยู่เลขไหลมาเพิ่นก็ เพิ่นนั่งอยู่นี่ มีผู้ชายสองคนอยู่ข้างหลังเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นนั่งข้างหน้าผู้ชาย
ครับ
ผู้หญิงน่ะผู้หญิงยังบ่เฒ่าหรอก มันนั่งฟ้าล่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นมาก่อนมื้อบ่ก่อนมื้อวันที่ยี่สิบแปดบ่
เพราะว่ายี่สิบเจ็ดเป็นวันพระ
อ่ามันนี่เจ็ดวันพระ
แต่ที่เมื่อนั้นเพิ่นเพิ่นว่ามีเป็นเสียงผู้หญิงว่ายี่สิบแปดเด้อเนาะค่ะ
อ่ายี่สิบแปดเด้อเป็นผู้หญิง
ก็เลย ต้องรอว่ายี่สิบแปดเพิ่นสิมาย้ำบ่แต่ปานนี้เพิ่นเพิ่นมาย้ำยี่สิบเจ็ด
อืม อ่า ประมาณอย่างยี่สิบเจ็ด เออไม่อีกตัวไม่ขึ้นหนึ่งมั่ง คล้ายๆกินเนื้อเข้าไปกินน้ำเข้าไปแต่มันออกมาเป็นเลือดนะ เลือด สิไปถามไผสิไปถามมันผู้หญิงกับบ้าน
นี่ฟันบ่ปู
ในฝัน เลือดแดงจึ้งเครื่องอยู่
อ๋อ
ค่ายออกกับบ่หมดเอาปน้ำมะม่วนก็แดงจึ้งเครื่องอยู่
ค่ะ
เพิ่นเลยมาถามเอาเป็นนี่หยังเพิ่น ว่าจักบ่ฮู้จักเพิ่นดอก เลือดแดงจึ้งเครื่องตกใจเลยมื้อนี้ แต่เลือด
ค่ะ อันนี้ฝันก่อนคืนว่านั่นที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าฝันเพิ่นยี่สิบเจ็ด สามหกหนึ่งไหลมา
แต่ตัวมักปูปูมักสองแปดบอกค่ะ
มากตัว ละเอาสองแปดหรอไปตัวมักเพราะว่า ฝันต้องว่าพ่อทำขึ้นนั่นจ้ากวนนะ
ค่ะพอเพิ่นมาบอกห้องบอก
อืมพ่อ เอามาบอก เราเป็นผู้หญิงเพราะว่าหั่นนะเพราะว่า
ค่ะ
สองแปดห้าติปู
สองแปด
แม่นเนี่ยสองแปดห้าแหละ
สามตัว
เพราะว่า ยี่แปดเนาะว่า
ค่ะ
ยี่วันที่ยี่แปดเด้อว่าสิไหม
ครับ
ขึ้นตองวันว่าห้าแปด
อืม
ห้าแปดมันนี่นอนอยู่ศาลามาได้สองแปดกันแล้วเอาแพ้กันครับสองแปดห้า
ปูเลยจัดเป็นสามตัวสองแปดห้า
อ่าสองแปดห้าสาม อ่าสามตัวสองแปดห้า
อืม ครับ
แล้วมากสุดนะไป มักสองแปดห้าเลขอ่ะ
ก็ตามนี่แหล้วเนาะปูเนาะ
อ่าตามนี่แหละเพราะว่า บ่คือเก่าแหมมันมาไปนานเรื่อยๆไหม